เราปิดท้ายกันที่ Sendai นะครับเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมเนี่ยการบินไทยเริ่มเที่ยวบินปฐมฤกษ์บินไป Sendai ซึ่งก็ให้บริการเที่ยวบินตรงสัปดาห์ละ 3 ครั้งนะครับ
ค่ะ
ออกจากกรุงเทพมหานครเนี่ยอังคารพฤหัสเสาร์แล้วก็ถึงที่นั่นตอนเช้านะฮะแล้วก็กลับจากนั่นก็สายๆมาถึงที่นี่ตอนบ่ายนะครับก็ทั้งหมดก็
ค่ะ
6 เที่ยวบินรวมไปกลับนะฮะจากกรุงเทพ Sendai ไปดูกันครับว่าทำไมการบินไทยถึงให้ความสนใจกับเมือง Sendai ซึ่งก็เป็นเมืองเอกของจังหวัดมิยากินะครับแล้วก็เป็นจังหวัดหรือว่าเป็นเมืองที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภูมิภาคที่เรียกกันว่าโทฮุกุที่ญี่ปุ่นนะครับเมืองนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างเก็บโลกมาเล่าในช่วงนี้นำมาฝากกันครับ3
ค่ะ
ธันวาคมปีพุทธศักราช 2556 กับเที่ยวบินปฐมฤกษ์ของการบินไทยไปสู่ Sendai นะครับซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางที่ 7 ในประเทศญี่ปุ่นทำการบินในขั้นแรกนะครับสัปดาห์ละ 3 เที่ยวบินด้วยเครื่องบิน A330 ครับ
Sendai is the central city of the Tohoku region, Japan's northeastern region. And Sendai has a long history, and Sendai and surrounding areas have a lot to see. They can provide everything Thai people like, yeah, from the delicious cuisines, onsen, hot springs, and of course the snow and skiing. Yeah. Thank you so much.
Congratulations ขอบคุณมากครับ อาหารอร่อยนะครับ มีหิมะนะครับ มีออนเซ็น มีทุกอย่างนะครับที่คนไทยต้องชื่นชอบในมุมมองของท่านทูตนะครับ นี่เป็น destination ที่ 7 ของการบินไทยในญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราบินเมืองหลักๆเนี่ยเมืองใหญ่ๆไปครบแล้วเราอยากจะตอบสนองและครอบคลุมตลาดญี่ปุ่นให้มากที่สุดนะครับเพื่อให้มั่นใจได้ว่าทั้งญี่ปุ่นและไทยเนี่ยก็คือสายการบินไทยเป็นสายการบินที่ตอบสนองสำหรับคนสองชาติ สิ่งแรกเนี่ยนะฮะก็คือความสำคัญที่เราตอบสนองต่อลูกค้าของเราที่เป็นชาวญี่ปุ่นเนี่ยที่เขาประทับใจที่สุดเนี่ยนะฮะก็คือพูดง่ายๆศิลปวัฒนธรรมความเป็นไทย เราเป็นสายการบินที่บินตรง จริงๆการบินตรงเนี่ยก็ตอบสนองอย่างเช่นกลุ่มนักธุรกิจเนี่ยเขาก็บอกโอ้โห นะฮะเขาต้องนั่งรถไฟไป2 ชั่วโมงเพื่อจะไปขึ้นเครื่อง นะครับที่อีกเมืองหนึ่งนะครับที่โตเกียวหรือที่ไหนก็แล้วแต่กลุ่มทัวร์เองนะฮะเขาก็บอกว่าโอ้โหการที่จะไปหลายๆคนนะฮะเป็นกลุ่มที่อะไรทีเพราะฉะนั้นการบินตรงเนี่ยตอบสนอง
ให้มือคู่นี้ดูแลเธอด้วยรักและมอบความตั้งใจแทนความผูกพัน เวลา อาจจะเปลี่ยนผัน แต่หัวใจของฉันไม่เคยเปลี่ยนเลย
และตอนนี้เรากำลังจะไปพูดคุยกับนายกเทศมนตรีของเมือง Sendai นะครับ ซึ่งอยู่ใน prefecture ที่มีชื่อว่ามิยากินะครับこんばんはこんばんはถามความรู้สึกครับว่ารู้สึกยังไงบ้างครับที่การบินไทยเป็นสายการบินแรกที่บินตรงมาที่ Sendai ครับ
ดีใจมากนะคะ เพราะว่านะเวลาตั้งนานนะคะต้องขอร้องต้องขอให้นะมีเที่ยวบินที่โดยตรงระหว่าง Sendai กับกรุงเทพนะคะต้องขอร้องที่ขอร้องด้วยต้องติดต่อนะหลายๆฝ่ายเนี่ยมากกว่า10 ปีนะวันนี้สำเร็จรู้สึกดีใจมากนะคะ
Sendai วันนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์มาในปี 2011 และอยากจะให้คนไทยเนี่ยมาเที่ยว Sendai เนี่ยมาพบกับอะไรบ้างครับ
หลังจากนะคะเหตุการณ์ที่สึนามินะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ ระยะเวลาตอนนี้ระยะเวลา2 ปีที่ 8 เดือนที่ผ่านมาแล้ว พวกเราพยายามนะฟื้นฟูนะมากที่สุดนะคะถนนก็เรียบร้อย เมืองก็เรียบร้อยนะคะ อีกสัก1 ปีก็สมบูรณ์และ perfect เลยนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึง1 ปีนะคะ ตอนนี้ในเมืองนะคะ Sendai เนี่ยเรียบร้อยหมด สบายใจได้แล้ว คนไทยทุกท่านนะคะ สามารถที่จะมาเที่ยวได้สนุกด้วยสบายด้วยนะคะ
遊んだりしていただくことができます。
ตอนนี้ผมยืนอยู่กับท่านทูตธนาทิพย์นะครับ ซึ่งเป็น เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่วันนี้เนี่ยนั่งชินคันเซ็นมาที่ Sendai เพื่อที่จะมาเป็นสักขีพยานเที่ยวบินปฐมฤกษ์ของการบินไทยที่บินมาสู่ Sendai ในวันที่ 3 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2556 นะครับ ท่านทูตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราคุยกันครั้งสุดท้ายเนี่ยท่านทูตอยู่ที่จาการ์ตา
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ ใช่ครับก็
ฮะวันนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้ว
ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วครับ
ฮะครับ
ว่าประเทศญี่ปุ่นเองจริงๆเนี่ยนะครับเป็นจุดที่คนไทยให้ความชื่นชอบให้ความนิยม
ครับ
ตรง Sendai เนี่ยนะครับมันถือว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ทางด้านภาคตะวันออกนะครับของประเทศญี่ปุ่น
ครับ ครับ
ซึ่งทางรัฐบาลที่นี่พยายามจะฟื้นฟูอยู่นะครับหลังจากประสบแผ่นดินไหวต่อไปเนี่ยการเดินทางมาที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะง่ายมากกว่าเดิม
ครับ
นะครับอาจจะมาลงที่ Sendai แล้วก็ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆใน Sendai แล้วไปต่อเครื่องบินกลับอยู่ที่โตเกียวก็ได้
สนุกไหมฮะผมเห็นแล้วตื่นเต้นแทนฮะ
ครับสนุกมากครับ เพราะว่าเป็นธรรมเนียมที่จะต้องเปิดถังสาเกแล้วก็ดื่มในถ้วยไม้นี่ด้วยครับ
ใช่ไหมฮะนั่นเป็นธรรมเนียมครับผม
ครับผม ก็เป็นธรรมเนียมครับ
เรื่องวีซ่านี่คือยังไงฮะ
ครับก็ขอกราบเรียนว่าอยากจะเชิญชวนคนไทยให้เดินทางมาเยอะๆนะฮะเนื่องจากตอนนี้รัฐบาลญี่ปุ่นก็เปิดวีซ่าฟรีแล้ว แล้วก็ใช้โอกาสนี้ให้เดินทางมาเที่ยวญี่ปุ่นในทุกๆเมืองที่เราเปิดเส้นทางบินครับ